สวัสดีค่ะ <laughs> วนหาแสงหาจนแบบว่าได้มุมนี้นะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนมุมเล็กน้อยนะคะ ก็จะเหมือนแม่ค้าขายเครื่องสำอางมากยิ่งขึ้น <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่แม่ค้าขายเครื่องสำอางนะ เออ บางคนเห็นแล้วแบบว่า เออ พี่ขายอะไรไหมนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้มากันในคลิปเปิด เอ่อ เปิดกล่อง ซึ่งเป็นกล่องที่อาจจะเรียกว่าเป็นกล่องที่ว่าอะไรดีอะ เอ่อ ยังไง เป็นกล่องพิเศษหนึ่งกล่องนะคะ กล่องนี้ส่วนหนึ่งเป็นเงินที่จินซื้อเอง แต่ส่วนใหญ่เป็นเงินของเว็บเว็บนี้ก็คือเว็บ Konvy.com นั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาร่วม เขากำลังฉลองครบ ห้า ปีของ Konvy นะคะ จินก็ได้มีโอกาสเป็นสมาชิกของ Konvy มาโดยตลอดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีพิเศษคือเขาอะเดี๋ยวเราต้องสาธยายอธิบายนิดนึงก่อน เพราะว่าวันนี้กล่องที่จะมาเปิดอะมีแค่กล่องเดียวนะคะ ก็เราจะพูดกันเยอะมาก คือพูด พูดกันเยอะขึ้น แต่ว่าของมีน้อยนะ ก็คือว่าเขาอะ เอ่อ เขาคัดแต่เฉพาะคนที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี แล้วจีนก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี เพราะว่าจีนตอนนี้ เอ่อ เป็นระดับโกลของเขานะคะ เอ่อ เขาจะมีระดับแต่ละระดับระดับของเขาขึ้นไปของ Konvy เนาะ เอ่อ จีนก็เป็นระดับโกลนะคะ คราวนี้เขาก็เลยมี เอส เอ็ม เอส ส่งข้อความมาบอกว่า ตอนนี้ เอ่อ เขากำลังร่วมฉลองกับ ห้า ปีของ Konvy เขาก็เลยแบบว่าอยากจะชวนเราเนี่ย เอ่อ เป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่เขาอะคัดเลือกมานะ เอ่อ ให้เราอะส่งคลิปอวยพร อ่า อะไรนะ Konvy อะไรประมาณเนี้ย ก็ให้เราพูดถึงอะไรของ Konvy ซึ่งมันก็เป็นงานถนัดถนัดของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบว่า โอเคนะ เราก็เลยทำ แต่กว่าที่จะได้มาเป็นคลิปนั้น โอ้โห จินแบบว่าอัดพูดแบบเป็นสิบรอบเลยนะ ก็มันก็มีความตื่นเต้น โอเค เดี๋ยวจินให้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึง ถ้าบางคนที่เป็น เอ่อ อะไรนะ แฟนของแฟนเพจของ Konvy.com อยู่แล้วก็น่าจะแอบมีเห็นหน้าจินอยู่ในนั้นบ้างแล้วเนาะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะได้เห็นจินใน มันจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ว่ารวมคนที่ว่ามาอวยพรให้ Konvy นะคะ ก็มีห้าคนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ <laughs> อุ๊ย เล็บวันนี้เล็บทุเรศมากเลย เล็บมีการทาสีครึ่งหนึ่งไม่ทาสีครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วจินอ่ะก็แบบคิดแล้วคิดว่า เอ๊ะ เราจะอวยพรยังไง ซึ่ง Konvy เราถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นจินเปิดคลิปก็จะเห็นอยู่ตลอดว่า จินก็จะเปิด Konvy อยู่ตลอด มี มีก็บ่อยนะสำหรับ Konvy นะคะ นี่ <laughs> คือแบบเปิดเข้าไปหน้า เอ่อ ที่เขาเปิดอะไรนะโพสต์อันนี้อ่ะก็เป็นหน้าอีนี่เลย <laughs> แล้วมีการติดขนตาเบอร์ใหญ่มากเลย แล้วก็แต่งหน้าโทนแบบอะไรอะโทนสีเขาเรียกว่าอะไร สีหวานอะหวานฉ่ำ เป็นน้ำแตงโมเลยค่ะ เป็นแตงโมเลยอะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะดีหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
รู้จัก Konvy ตั้งแต่มต้นนะคะ
นะ
คือประทับใจที่ว่า Konvy ส่งของเร็วมากล่าสุดคือแบบสั่งไปปุ๊บ
จีคิดว่า ถ้าเกิดว่าใครดูใน
อีกวันหนึ่งของมาถึงแล้วมีช่องทางการแบบ
Konvy dot com ก็จะเคยเห็น
จ่ายเงินต่างๆนานาให้เรานั้นแบบได้เลือกเอาตามสบายใจเราเลย
ทั้งลดแล้วก็ทั้งแจกและยังแลกซื้อ
มีอีนี่ด้วย มีอีนี่ในนั้น
แม่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านก็สั่ง Konvy เครื่องสำอางเต็มบ้านเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของปลอมของแท้แน่นอน
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งถูกแท้แล้วก็ดี
ก็อาจจะได้โผล่มาวับๆแวมๆนิดๆ
ของฟรีก็มีแล้วที่สำคัญมีตั้งแต่ของ high-end ยันของแบบซื้อจับซื้อได้ง่าย ๆเลย
สังเกต location location ก็คือตรงนี้เลยนะ
อยู่คู่กับประเทศไทยไปนานๆๆๆ
Happy Anniversary นะคะ
โอเค ก็คือนั่นแหละค่ะ Happy Anniversary Konvy นะคะ ก็เลย อ่ะ มันก็เลยมาเป็น เอ่อ ที่ที่เกริ่นยาวนาน เกินเกือบห้านาทีนะ ที่เกริ่นยาวนานก็คือว่า เพราะว่าได้มีส่วนตรงนี้ถึงได้มีคลิปนี้ที่จะมาเปิดกล่องณตอนนี้นะคะ โอ๊ย ผมก็มีการปิวนะ ก็จีก็ส่งเข้าไปแล้วก็ได้ติดหนึ่งในห้านะคะ ที่ ที่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็เขาก็ให้เป็นเครดิต point เอาไว้ให้เราน่ะช้อปปิ้งในเว็บของเขา แล้วจีก็แบบโอ้ดีใจมากค่ะ ครั้งแรกที่เขาแบบส่งข้อความส่งเมลมาแบบ ก็กรี๊ดแล้วอะที่แบบว่า เออ เรา เราจะได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศผลว่าเรา ว่าเราได้ชัวร์อะไรเงี้ย ก็กรี๊ดก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ย ใครที่ส่งเข้าไปเขาจะให้เลยคนละสองร้อยอยู่แล้ว สองร้อยบาทนะคะ แต่คนที่ติดหนึ่งในห้านั้นจะได้ เอ่อ เครดิตมูลค่า สามพัน บาท คือแบบ ก็เอาไว้ช็อปในเว็บของเขา แล้วคิดดูดิเว็บของเขามันมากมายก่ายกองของนานาจิปาถะ มี high-end มีตั้งแต่ทั่วไปที่แบบเราซื้อได้ง่ายๆนะคะ ก็นั่นแหละ จินก็เลยตัดสินใจซื้อของที่จินนั้นอยากได้ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเก็บเงินซื้อเองอ่ะ มันก็คงจะนานนะคะ โอเค เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะ หกกล่องประมาณนี้เลยนะคะ แล้วช่วงนี้เขาก็ยังเป็นช่วงแบบเฉลิมฉลองอยู่นะ ทุกคนลองเข้าไปดู แต่ละวันมีของแบบลดเยอะแยะมากมาย คือแบบของที่แบบลดราคาเยอะๆอะค่ะ ก็แล้วก็มีแบบเอาให้ทันแบบว่าช่วงหนึ่งบาทอะไรเงี้ย แต่จริงยังกดไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้ของตัวเองเยอะไง ก็เลยแบบเบาๆลงไปบ้างนะคะ สิ่งแรกที่จิน สั่งมานะคะ คือตัวนี้ คืออันนี้อยากลองมา ตั้งแต่เขาออกใหม่ๆแล้วนะคะ ก็คือเป็นลิปสติกของไคลี่จูเมะอะไรเนี่ยค่ะ คือ เรื่องเรื่องของเรื่องคืออะไรปะ อยากลองอยู่แล้วหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ซื้อสองชิ้นมีของแถม <laughs> อีนี่เป็นโรคแบบว่าของแถมไงนะคะ จึงได้เปิดออกมาดูหนึ่งอันนะคะ ก็คือแบบเป็นสีนี้นะคะ คือแบบอยากเห็นอยากลองของเขามาแบบ อันนี้แล้วค่ะ คือจำเป็นไหมว่าแพ็กเกจจะต้องแบบดีงามขนาดนี้ เล็บจินทุเรศมากเลย <laughs> นะคะ คือแบบว่า เนี่ย คือแพ็กเกจแบบดีมากเลยอะนะคะ แล้วก็ตอนแรกจินก็มีความงงเล็กๆว่า นี่คือสีนะคะ ต้องทำไงต้องกดใช่ไหม แล้วก็ดึงออกมา เนี่ย ดูสิ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเห็นไหมว่ามีแบบดอกไม้อยู่ข้างใน อันนี้จินเปิดออกมาดูเฉยๆ แต่ว่าจินยังไม่ได้ลองทาเลยนะว่าสีเขาเป็นยังไง คือยังไม่ได้ถ่ายถ่ายรูปโชว์เลยเลยประมาณนี้นะคะ แบบเฮ้ยสวยงามอะนะคะ ก็เลยแบบ เออ เอาอยากเห็นไง ก็เลย สวยดีอะนะ เห็นตั้งแต่เขาออกมาแรกๆ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าอยากได้นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ข้างกล่องนะ สามร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าราคาที่เขาขายไม่ถึงนะ ราคาที่เขาขายขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อสองชิ้นแถมกระเป๋า อีนี่อยากได้ของแถม จินก็เลยซื้อมาสองชิ้นนะคะ จินเอาสีนี้มา แล้วก็สีนี้เดี๋ยวจินเอามาแจกนะ เออ อย่าว่ากันนะว่าถ้าจะแจกน้อย <laughs> คือ คือจินก็ไม่ได้เป็นแบบว่าคนมีฐานะอะไรอะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้มาฟรีก็ถือว่า เออ นะ แต่ว่านี่เป็นเงินซื้อนะส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูของแถมเขาว่าเป็นอะไรนะคะ นี่ก็คือของแถมก็คือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง อันนี้จากซื้อลิปสองแท่งก็ได้กระเป๋าอันนี้นะคะมา เป็นกระเป๋าลักษณะแบบนี้ กระเป๋าหนังสีแดงดูนี่นะคะ เป็นหนังแล้วก็เปิดซิปออกมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในเป็นลายเสียนะคะ เออ ก็ไว้ใส่ของแล้วมีกระจกนะ แล้วก็มีที่เอาไว้ให้ใส่แบบอะไรนะ แปรงเนาะ ก็ ก็โอเคนะคะ ไซส์แบบน่าเล็กๆน่ารักนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่มีหูหิ้วแบบนี้ น่ารักนะ นี่นะคะ โอเค ชิ้นอีกหนึ่งชิ้น ชิ้นสุดท้ายที่ซื้อนะคะ ก็คือตัวนี้ <laughs> คือแบบ จินคิดแบบสองจิตสามใจเลยว่าแบบว่าจะเอาอะไรดีวะ เพราะว่าถ้ามันมีตอนที่จินใช้อันเล็กใช่ไหม ของไบ ไบโอเทอมใช่ไหม จินก็บอกว่า เออ จินจะใช้ของที่มีอยู่ตรงนี้ให้หมดก่อน แล้วก็จะลงทุนเก็บเงินซื้อพวกแบบผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่แบบว่าชิ้นใหญ่ๆ ราคาแบบสูงที่แบบว่าเราได้ลองใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันดีนะคะ แล้วล่าสุดจินก็ได้ลองใช้ไบโอเทอมตัวนี้ แล้วจินรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันดีอ่ะ เออ นะคะ ดีในที่นี้หมายถึงว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเรามันค่อนข้างจะแข็งแรง จินมี มี list อยู่ในใจว่าคือมีตัว Estee Lauder Double Wear แล้วก็ไม่ใช่ Double Wear Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ตัวนั้นก็อยากได้ แล้วก็มีตัว Sulwhasoo First Care จริงๆก็กดเข้าไปดู Sulwhasoo แล้วนะ ไอปริมาณที่แบบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ที่เป็นขวด limited อยากได้ อันนั้น สามพันสี่ร้อย หรือไงเนี่ยแหละ แล้วก็ Estee Lauder ก็ สามสี่พัน เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราได้มา สามพัน เราจะออกอีกนิดๆหน่อยๆ อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันหมดอะสิ เมื่อไหร่ที่มันหมดแล้วแบบ เฮ้ย แล้วติดใจแล้วเราอยากใช้อีก คือมันก็แบบว่าเกิน สามพัน ไป สามพัน ขึ้นไป เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ราคามันก็สูงอยู่นะ อะไรเงี้ย เพราะว่าจริงทำงานเงินเดือนไม่ได้เยอะไง เงินเดือนก็แบบทั่วไป ค่าห้องอะไรเงี้ย เราก็เลยมาคิดด้วยตัวเองว่าเออ อย่าเลย เอาแค่แบบ อันนี้ก็ถือว่าแพงนะ อันนี้ราคาข้างขวดเขาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเว็บนี้เขาขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ลดไปได้ตั้งหลายสิบ หลายร้อยเลยนะคะ ก็เลยแบบหยิบตัวนี้มาแล้วซึ่งแบบจะเอาขวดไซส์ใหญ่มาเลยนะคะ ไซส์แบบจุใจอีชั้นเลยนะคะ นี่แบบพอวันแรกที่ได้มาคือแบบ กรี๊ดมากนอนกอดมากคือตอนคิดแล้วคิดอีกก่อนหน้านู้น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 จินเคยไปเล่นกิจกรรมแล้วจินก็ได้มา หนึ่งพัน บาท จินก็ซื้อโซวาซูนั่นแหละเนาะ ครั้งนี้จินก็คิดแล้วว่าถ้าจินได้นะ จินจะต้องซื้อของที่แบบเราไม่สามารถที่จะแบบไปซื้อที่เคาน์เตอร์ที่มันราคาสูงๆได้ก็เลยอ่ะเอาเป็นตัวนี้มานะคะ Biotherm Light Plankton นะคะ แบบ ดีใจมาก ขอบคุณมาก Konvy ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือสองชิ้น ที่จินซื้อมานะคะ ก็ เอ่อก็มีแค่นี้ แต่ว่าของ เอ่อ ซื้อของช่วงนี้เขามีของแถมเยอะแยะมากมาย ซื้อครบ ห้าร้อย บาทได้ตัวนี้นะคะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้เป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกเล็กๆ น่ารักน่ารักของเขา นี่มีซองมาด้วยนะคะ ก็เป็นกระจกสองหน้าแบบนี้นะ เอากลับหัว เป็นสองหน้าแบบนี้นะคะ ดูซิว่าใครอยู่ข้างในสวยๆ อืม นะ ก็อันนี้ซื้อครบ ห้าร้อย จะได้กระจกหนึ่งอันนะคะแล้วก็ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท สามารถแลกซื้อตัวนี้ได้ราคา หนึ่ง บาท อันนี้เป็นที่คาดผมเนาะ ก็แต่ว่าซื้อครบ สามพัน น่าจะ สามพัน หรือ สองพันห้าร้อย เนี่ย เอ่อ จะได้ทั้งเซต ที่จินจะพูดถึงเนี่ยในราคา หนึ่ง บาทนะคะ อันนี้เป็นที่คาดผมแบบน่ารักอะ Konvy อะนะคะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เป็นสีชมพูแบบหนาแล้วก็นุ่มมาก แล้วตอนแรกจินก็คิดนะ เพราะว่าจินเคยได้ของอีเว็บเว็บหนึ่งอะ แล้วมันใส่แล้วมันแน่นหัวเกินไป จินก็เลยคิดอยู่เลยว่า เฮ้ย ฉันจะใส่ได้หรือเปล่าวะ แต่ปรากฏว่าของ Konvy อะมันนุ่มแล้วมันก็หนา แล้วจินก็ใส่ได้นะคะ แบบนี้ อ้าย มีความน่ารัก เดี๋ยวต้องเอาให้เห็น โลโก้เขาด้วย นี่ กลับหัวไงเนี่ย กลับหัว เอาใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ น่ารัก <laughs> มีความน่ารัก อีนี่มโนไปเอง มีความน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งถุงนะคะ อันนี้ที่ให้มา ถุงในนี้จึงคิดว่าจึงไปเห็นของคุณ คุณเอวาที่เขาเปิดถุงเปิดกล่องก็ได้ของเหมือนกันเลยนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างก็มีหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นตัวสเนลนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าแล้วก็เป็นเซรั่มน้ำแตกของเขานะคะ มาแบบเป็นแพ็คแบบนี้เนาะ แล้วก็มีเป็นพวก tester เล็กๆนะคะ อันนี้มีมีบาบาร่านะคะ บี บี บาบาร่า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมของ Yves Rocher นะคะ นะ อันนี้แล้วก็มี Evergreen เป็น Hand and Body Lotion นะคะ ตัวนี้ อันนี้ตอนแรกนึกว่าลูกอม <laughs> ที่แท้เป็นสบู่ของ ดี เอช ซี หรืออะไรสักอย่าง เอ่อ ดี เอช ซี ค่ะ ตอนแรกนึกว่าลูกอมนะเนี่ย แต่ว่าเป็นสบู่นะคะ ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ เป็นซองๆแบบนี้นะคะ เป็น เอ่อ เป็นครีมของ Yves Rocher นะคะ ไซส์เล็กขนาดนี้เนาะ แล้วก็ยังไม่หมด มี เอ่อ แชมพูแล้วก็ conditioner ของ Yves Rocher นะคะ สำหรับอันนี้เนาะ แล้วก็อีกสองชิ้น อันนี้เป็นแป้ง แป้งบิซูบิซูมาแบบแพ็กเกจน่ารักน่ะ สี อันนี้สีเบอร์ที่จินได้เป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะ น่าจินน่าจะใช้ได้นะ แพ็กเกจบิซูน่ารักอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในหน่อยเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้น่าจะซื้อครบ หนึ่งพันไหม ถึงจะได้หรือเปล่า จินไม่แน่ใจ จินลืมอ่ะ ขอโทษทีนะคะ แต่ทุกคนไปดูได้เลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งอันเป็นลิปนะคะของ เอ่อ อะไรนะ ลิปจากอะไรอะ อะไรนะ อันเนี้ย มะละกอนะคะ เออ จินยังไม่ได้ลองใช้เลยอะ พอดีเลยอะ ลิปมันทา ช่วงนี้กำลังแบบ อันนี้ลิปมัน กลิ่นหอมด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้ อันนี้คือถุงที่เป็น เอ่อ beauty bag นะคะ ที่ได้มาในนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นสุดท้ายที่ได้มาจากการแบบว่า หนึ่ง เอ่อ ซื้อ ซื้อของครบ สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน เนี่ยแหละ แล้วแลกซื้อในหนึ่งบาท ก็จะได้ตัวนี้อีกหนึ่งอัน คือแบบ น่ารักมากเลย แค่แพ็กเกจก็น่ารักแล้วอะนะคะ เออ ตอนแรกจริงยังคิดอยู่เลยนะว่าจะซื้อแบบทีละเล็กทีละน้อย แต่ไม่เลย เอาทีเดียวไปเลยให้มันได้เลยนะคะ ก็มาเป็นถุงผ้าแบบนี้สีชมพูนะคะ แล้วตัวนี้เขาก็จะมีแบบอะไหล่เอาไว้ให้ ให้ใส่ในนี้ด้วยนะคะ แกะออกมานะ แกะออกมาแบบนี้ อันนี้ก็ยังเป็นยางมัดผมได้อยู่นะคะ เนี่ย เออ นะ เขาทำน่ารักมากเลยอะนะคะ แล้วก็รูดออกมา เปิดออกมาเป็น นี่ ไดร์เป่าผม ซึ่งมีกลิ่นหอมด้วย เป็นไดร์เป่าผมที่มีกลิ่นหอมดูดิ สีชมพูหวานแหวว คือแบบว่า เอาไว้ไดร์แบบว่า เออเนาะ อันนี้สีชมพู อันนี้ก็สีชมพูแบบว่ามีความ มีกลิ่นหอม จินว่ากลิ่นหอมน่าจะมาจากอันนี้หรือเปล่า ไม่รู้ วันแรกที่จินได้เปิดลองเป่าอ่ะ จินไม่ได้เอานี้ออกนะ อันนี้มันมีกลิ่นหรือเปล่า <laughs> หรือว่ามันกลิ่นจากข้างใน หรือว่ายังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหม มีความน่ารัก มีความกิ๊บเก๋อะนะ เอ่อ จากใดอ่ะ จินลองเปิดดูแล้ว ก็แรงอยู่นะคะ แรงอยู่ ร้อนอยู่นะ คือแบบดูดีน่ารักอะนะ มีปรับระดับได้สองระดับนะคะ นี่ดูปุ่มปรับระดับเขาก็ยังน่ารักเลยนะ เออ น่ารักนะ มีเขียนตรงนี้ว่า Konvy ด้วยนะคะ แบบดีงามมากๆเลยนะคะ ก็สุดยอดอะนะ เอ่อ ถ้าซื้อ ถ้าคิดจะซื้อของจิว่ารวมรวมรวมแล้วก็ซื้อทีเดียวเลย เดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนท่านั่งแป๊บ <laughs> แล้วก็มันอาจจะไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ หมายถึงว่าเดี๋ยวจินอาจจะมีอีก เพราะว่าจินก็เล็งๆของไว้อยู่ว่าเดี๋ยวจะมีของแบบซื้อนู่นนี่นั่นอีก อันนี้คือเป็นรอบแรกที่ว่าเป็นเงินที่เขาให้มาจากเครดิตที่ว่าเราได้มาฟรีนั้นนะ เอ่อ ก็เลยซื้อไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีแบบว่าที่เล็งๆไว้ที่เราอยากได้ แล้วก็เขาเขาลดราคาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นช่วงจังหวะว่าวันหนึ่งเขาจะมีสามช่วงที่แบบจะเอามาลดราคาที่แบบลดถูกมากอะไรประมาณนี้ ก็ไปไปดูกันได้นะคะ ก็นั่นแหละ แล้ว เอ่อสุดท้ายนี้นะจินจะบอกว่าคลิปนี้มันไม่ได้เป็นการสปอนเซอร์นะเพราะว่าจินไปเล่นกิจกรรมกับเขามันก็คือเป็นการแบบว่าเราได้สิทธิ์ตรงนั้นมาแล้วก็ที่มาพูดตรงนี้ก็ไม่ได้ว่า โปรโมทอะไรถึงขนาดนั้นคือว่าเรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเว็บเขาอะค่อนข้างที่จะ จินก็ไปเห็นว่าอาจจะมีคนมาแบบว่าคอมเมนต์บ่นเยอะแยะนะคะเรื่องระบบมันล่มหรือมันอะไรประมาณนี้นะ ครั้งก่อนหน้านู้นที่จินเคยเปิดถุงกับ Konvy อะ ที่ว่ามันต้องกดให้เร็วกดให้ทันจินจะบอกว่า ครั้งก่อนนู้นที่ใครยังไม่ได้ดูจินจะบอกว่าจินเคยได้ของเขามาของชิ้นใหญ่ๆหลายชิ้นที่จินได้อะมันได้จริงๆนะคะมันได้จริงๆจินได้จาก Konvy เยอะมากอีตัวเนี้ยก็เพิ่งเปิดถุงไปล่าสุดอันนี้คือแบบไปเล่นกิจกรรมกับเขาเนี่ยก็ได้นะคะตัวเนี้ย แล้วก็ของรางวัลที่แบบชิ้นใหญ่ๆที่จินเคยไปกดทันก็คือมีตัวนี้นะคะ เอส เค ทู ที่เป็นตัว เอ่อ Pitera Essence Set ที่ว่ามีเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะคะเป็น Essence แล้วก็มีมาร์กแล้วก็มีตัว โลชั่นอันนี้จินก็ได้จากเขาจากการที่แบบว่า ไปกดให้ทันนะคะเพราะว่าจินไปดูใน Facebook แล้วมีคนบ่นเยอะ มันก็เป็นที่ระบบแล้วก็อาจจะเป็นที่ว่าเราเราต้องทันเราต้องทำ ทุกอย่างให้มันทันด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่จินก็ได้จากการแบบว่า ของเขาเหมือนกันก็คือเนี่ยอันนี้จินยังไม่ได้แกะใช้เลยนะคะสำหรับตัวเนี้ยอันนี้ก็ได้จาก Konvy นะคะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่แบบใหญ่เลยนะคะก็คือเป็นของเอ่อเซตของ History of Woo นะคะตัวนี้จินก็ได้จากของเขาเหมือนกันเนี่ยอันนี้จินก็ยังไม่ได้ใช้เลยอันนี้ขอเอามาเปิดให้ดูอีกรอบนึงเนาะอันนี้ไม่ใช่รอบนี้นะอันนี้เป็นรอบก่อนแต่ว่าจินเอามาให้ดูว่าเฮ้ยมันได้จริงๆบางคนก็มีความสงสัยว่าเฮ้ยกดไม่ทันอ่ะมันได้จริงหรือเปล่าวะของเขาแจกจริงหรือเปล่าจินจะบอกว่าเขาแจกจริงได้จริงๆนะคะเนี่ยเซตเนี้ยนะมูลค่านี่ต้องหลายพันแต่ว่าจินก็ยังไม่ได้ใช้ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลย แล้วก็ยังมีตัวนี้อีกนะคะเป็นตัว เอ่อ Pony Effect นะคะที่ที่ก็ไปกดเล่นแบบแข่งมาได้อีกเหมือนกันนั่นแหละนั่นตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะสำหรับตัวเนี้ยเนาะที่ว่าเป็นลิปแบบ palette โอ้ยลิปแบบเนี้ยนะคะที่เป็นหลายๆสีอะคือแบบ พูดอีกหนึ่งเสียงเลยว่าเขาแจกจริงเขาให้จริงๆนะคะบางคนก็มีความสงสัยพอตัวเองกดไม่ทันอาจจะเป็นด้วยเพราะว่า อะไรหลายๆอย่างคือคนมันแย่งชิงอะของมันถูกของมันแบบ มันได้เหมือนได้ฟรีอะเอออันนี้จินไอ้พวกเนี้ยได้ฟรีเลยนะไม่ไม่ไม่ได้แบบอันนี้เลยได้ฟรีๆเลยเพราะว่าเราไปกดซื้อมาทันใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยอย่างเงี้ยคือแบบแล้วก็มีอีกหลายชิ้นมากๆเดี๋ยวจิน ลิงก์ลิงก์คลิปวันที่ว่าจินไปไปเล่นเกมที่ว่าได้ของเขามาให้ดูเลยว่าจินซื้ออะไรบ้างแล้วได้ของแถมอะไรมาบ้างนะคะก็ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ ขนาดว่าเปิดแค่กล่องเดียวของมีสามชิ้นนะเนี่ยยังเกือบยี่สิบนาที <laughs> คือฝอยนานไปนิดนึงนะคะโอเคก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ Konvy นะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆ อันนี้มาให้จินเนาะ อันนี้เขาไม่ได้บอกให้จินมาพูดนะ จินมาพูดเอง ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า จินไม่ได้เป็นบล็อกเกอร์ จินไม่ได้ จินก็เป็นคนธรรมดาที่ทำคลิปวิดีโอบ้านๆทั่วไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นรับรองเลยว่ามาจากใจจินจริงๆแน่นอนนะคะ ไม่มีการโกหกนะคะ โอเค เราไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้า คลิปหน้ามีการเปิดถุงอีกแน่นอนอ่ะ เอ่อ น่าจะเป็นของเดือนหน้าแล้วปะนะ เดือนนี้มันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวก็มีอีกว่าจะซื้ออะไรนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น่ารักอะ